วันนี้นะครับเราจะพามาดูสวน มันสำปะหลังนะครับ นี่ครับคือมันสำปะหลังที่เราปลูก ได้ประมาณเดือนกว่าแล้วครับ นี่ครับ สังเกตว่าจะเขียว แล้วก็ต้นใหญ่มากเลยครับ เพราะว่าเจ้าของเขาบอกว่า ก่อนปลูกนะครับให้รองพื้น ก่อนนะครับ อย่างน้อยหนึ่งกระสอบต่อไร่ครับ เพราะว่า มันพอโตมาครับจะได้กินเลยครับ แล้วก็โตเร็วนะครับ ดูต้นครับ นี่ครับ อันนี้คืออายุประมาณ เดือนกว่านะครับ นี่ครับ โตเร็วมากครับ เพราะว่า รองปุ๋ยไว้เยอะครับ พอมันเกิดมาก็จะได้กินปุ๋ยเลยครับแล้วก็โตเร็วครับ นี่ครับ แล้วก็เจ้าของสวนนะครับเขาก็ ฉีดยาคุมหญ้าไว้ครับสังเกตนะครับ หญ้าจะไม่มีสักต้นเลยครับ นี่ครับ มีแต่มันสำปะหลังล้วนๆเลยครับ อันนี้ ตรงมันที่มัน แห้งนะครับเพราะว่าตรงนี้มันแล้งครับมันก็เลยตายครับ ก็มีเจ้าของสวนที่กำลังซ่อมแซมอยู่ครับนี่ครับ ก็กำลังเกิดครับ เดี๋ยวมาดูข้างบนครับ เจ้าของสวนนะครับบอกว่าพอปลูกมันเสร็จนะครับ เราก็ต้องรีบ ฉีดยาคุมหญ้าไว้เลยครับ นี่ครับ หญ้าจะไม่มีสักต้นเลยครับ อันนี้คือเดือนกว่าแล้วครับ หญ้าไม่มีสักต้นสักสักต้นเลยครับ นี่ครับ โอ้โหสวยงามมากครับ นี่ครับ หญ้าไม่มีสักต้นเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตรงที่ ไม่ฉีดยานะครับว่า จะเป็นยังไงครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ ไม่ได้ฉีดยาคุมนะครับยาคุมหญ้านะครับ สังเกตว่า หญ้ากำลังขึ้นเยอะเลยครับ นี่ครับ หญ้ากำลังขึ้นเยอะครับ นี่ครับข้างในตรงที่ฉีดยาคุมนะครับ สังเกตได้ครับแทบจะไม่มีหญ้าสัก ต้นเลยครับ โอ้สวยมากครับ อันนี้นะครับคือแปลงมันที่ ไม่ได้ฉีดยาคุมหญ้าไว้นะครับ อันนี้มาฉีดยาฆ่าหญ้าตอนเที่ยงนะครับ สังเกตว่า หญ้ากำลังแห้งครับ นี่ครับ อันนี้คือปลูกพร้อมกันนะครับ เพราะว่าแปลงนี้ไม่ได้ฉีดยาคุมนะครับ เพราะหญ้าจะขึ้นเยอะ พอมาฉีดยาฆ่าหญ้ามันก็จะ ชะงักนะครับ ทำให้มันชะลอตัวลงครับ ก็จะโตช้านะครับ นี่ครับ บางทีถ้าฉีดโดนต้นมัน มันก็จะแห้งตายไปในที่สุดครับ นี่ครับ อันนี้คือแปลงที่ ฉีดยาคุมไว้ครับ นี่ครับ สังเกตนะครับว่า หญ้าจะไม่มีครับ นี่ครับ นี่ครับ หญ้าจะแทบจะไม่มีเลยครับ แล้วมันก็จะ โตเร็วนะครับ เพราะว่าไม่มี วัชพืชมาแย่งกิน อาหารนะครับ มันก็จะโตเต็มที่นะครับ นี่ครับ แทบจะไม่มีหญ้าเลยครับ มันเขียวเลยครับ นี่คือเคล็ดลับนะครับ การปลูกมันสำปะหลังนะครับ ปลูกยังไงยังไงนะครับ ให้ได้ ผลที่ ดีนะครับ ประหยัดต้นทุนด้วยครับ เพราะว่าเราจะได้ ไม่เปลืองยาฆ่าหญ้านะครับ นี่ครับ อันนี้คือเคล็ดลับการปลูกมันสำปะหลังนะครับ ส่วนใครที่กำลัง สนใจนะครับกำลังจะปลูกมันสำปะหลังสักแปลงนะครับ แนะนำวิธีนี้ครับคือ รองพื้นปุ๋ยเยอะๆครับ ประมาณ ไร่ละหนึ่งกระสอบครับ อย่างน้อยนะครับ อย่างน้อยคือไร่ละหนึ่งกระสอบครับ เดี๋ยวค่อย ไถ ปลูกนะครับ ไถแปลงปลูกครับ แบบนี้ครับ อันนี้มันอายุ หนึ่งเดือนกว่าแล้วครับ จะเข้าเดือนที่สองนะครับ เพราะว่าได้กินปุ๋ยเต็มที่เลยครับ สังเกตว่าจะโตเร็วครับ แล้วก็หญ้าก็ไม่มีครับ เพราะว่าฉีดยาคุมไว้นะครับ พอปลูกเสร็จนะครับ เราก็รีบ ฉีดยาคุมเลยครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่แพ้ต่อต้นมัน มันเกิดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ นี่ครับ เกิดแน่นอนครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่า ยาที่ใช้นะครับ เป็นยายี่ห้ออะไรนะครับ ว่าที่ฉีดคุมยา คุมหญ้านะครับ เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูนะครับ นี่ครับ มันสำปะหลังสวยๆครับ อันนี้นะครับก็คือยา ที่ใช้คุมหญ้านะครับ ในไร่มันสำปะหลังนะครับ เจ้าของสวนก็จะใช้ของยี่ห้อซูมิโซย่านะครับนี่ครับ อันนี้ซองมันจะ เจือจางแล้วนะครับเพราะว่า โดนแดดนานครับ นี่ครับผลงานที่ออกมาครับ หญ้าแทบจะไม่มีเลยครับมีก็ส่วนน้อยครับ ส่วนน้อยมากครับสามารถถอนเองก็ได้ครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ ยาฆ่าหญ้าครับ นี่ครับ ลดต้นทุนแล้วก็ ลดสารเคมีลงครับนี่ครับ แล้วก็ทำให้มันสำปะหลังครับได้กินปุ๋ยที่เรารองพื้นไว้ นะครับ อันนี้เจ้าของสวนเขารองพื้นไว้ ไร่ละหนึ่งกระสอบครับ นี่ครับ เพราะว่าถ้าเรารองพื้นไว้นะครับ พอมันโตมานะครับเรามันก็จะ ได้กินปุ๋ยทันทีนะครับ นี่ครับ แล้วก็โตเร็วครับ เพราะว่าเรารองพื้นไว้ก่อนที่เราจะ ไถขึ้น เป็นร่องแล้วค่อยปลูกนะครับ พอปลูกเสร็จเราก็ฉีดยาคุม ด้วย ยาคุมหญ้า นี่ครับ ซูมิโซย่าครับนี่ครับ หญ้าแทบจะไม่มีเลยนะครับนี่ครับ ผลงานนะครับจาก เจ้าของสวนนะครับ ส่วนใครที่กำลังสนใจจะปลูกมันสำปะหลัง ในที่ของตนเองนะครับ ก็สามารถนำวิธีนี้ไปใช้ได้นะครับ ด้วยการ รองพื้นปุ๋ยเยอะๆแล้วก็ ฉีดยาคุมหญ้าไว้ครับนี่ครับ มันจะเติบโตได้เต็มที่เลยครับ สวยด้วยครับ แล้วก็ไม่ต้องเปลือง ยาฆ่าหญ้านะครับลดสารเคมีลง ได้เยอะครับแล้วก็ลดต้นทุนในการผลิต นะครับ อันนี้ก็อายุได้ เดือนกว่านะครับก็จะเข้าเดือนที่สองแล้วครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังสวยครับ นี่ครับ ไปลอง ทดลองปลูกดูได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดกับคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีนะครับ